นักเรียนถ้าครูจะพาหนูไปดูแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในท้องถิ่นหนูอยากไปไหมคะ
ไปค่ะ ที่ไหน
ท่องเที่ยวเชิงเกษตรหนูอยากไปไหมลูก
อยากครับ
ไปไหมลูกไปไหมครับ
ไปครับ
โอเค
อันนี้เนี่ย
อันนี้ข้าวไร่
ข้าวไร่
ข้าวไร่ พันธุ์สิวเกียง
พันธุ์สิวเกียง
เป็นพันธุ์พื้นเมือง เป็นพันธุ์บ้านน้ำเย็นของเราอันเนี้ย
เออ พื้นเมือง
เป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง
ผลผลิตสูง
มีภูมิต้านทานโรคไหม้ได้ดีปานกลาง
ภูมิต้านทาน
เป็นข้าวที่ไวต่อแสงปานกลาง เพราะต้องศึกษาว่ามันเป็นมาสะใดข้าวไฮ่เนี่ย อาศัยน้ำฝนให้อย่างเดียว เพราะมันบ่ได้ใส่น้ำชลประทานมันหยัง คืออาศัยน้ำฝน ช่วงเขาปลูกก็อยู่ประมาณมิถุนาถึงตุลา ได้เก็บเกี่ยวเนาะ ปลูกก็ประมาณกลางเดือนพฤษภา แล้วก็ต้นมิถุนา เก็บเกี่ยวก็ประมาณตุลา อันนี้คือข้าวไฮ่ เหมาะสำหรับพื้นที่สูง อันนี้คือเป็นแปลงเรียนรู้แล้วก็เป็นขั้นบันไดนะ ข้างล่างนี่เป็นขั้นบันได แนวกันซาล่างก็คือใช้เจ้าแพรกของพัฒนาที่ดินเลยมาส่งเสริมมาปลูกให้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นแปลงเรียนรู้ต่อไป อันนี้ถ้าเปรียบเทียบระหว่างคนโบราณกับคนสมัยใหม่ คนโบราณก็ใส่ไม้กระทุงเนาะ แล้วก็ใส่กระบอก แต่เดี๋ยวนี้เขาใส่รถยอด ใส่เชือกนำเข้ายอดเอา
เอากระนม
อันนี้คือรถยอดที่มันเป็นแห้วเป็นแห้วเนี่ย ระยะ30คูณ30 30คูณ30เซน ถ้าเมตรก็คืออยู่ระหว่าง7ถึง10 เมตร ต่อหลุม ถ้าขวดยอดอะแต่ตัวนี้ มันก็ลงแบบ อยู่ระหว่างนั้นอ่ะ10ถึง15 เมตรถ้าใส่รถยอด
ข้าวสีน้อย
เออต้นนี้เป็นสีม่วง ถ้าสีเกียงต้นเป็นสีเขียว นี่สีเขียวตัวนะอันนี้คือข้าวปนเนี่ย สีม่วง เนี่ยฉะนั้นเวลาคัดหันก็คือ ตัวนี้ต้องออก จงมาแต่สีเขียวอย่างเดียวเป็นสิวเกียง นี่คือ ข้าวสิวน้อย
สีน้อย
เรียกว่าเป็นข้าวกำก็ได้
กำ
เออ ต้นมันดำเนี่ยต้นมันสีม่วง ตอนนั้นแปลงขยายพันธุ์นี้ ล่างยอดได้45 มือก็ต้องมาเอาข้าวหันปนออก ไป60 วันแล้วก็เข้าตอกหลวงก็มาเอาหันปนออกอีก แล้วก็ช่วงเก็บเกี่ยวอีกฉะนั้นไล่ขบวนการก็ได้เป็นเมล็ดพันธุ์ได้ อันนี้คือการคัดพันธุ์ หญ้าแฝก
กำนันบอกแล้ว รวมกันเป็น8
อันนี้หันศรีลังกา เออ มันบกคน ถ้าเป็นแฟกขึ้นบ้านเรามันต้นใหญ่ขน พัน นะนี่เป็นขั้นบันไดแบบนี้ เวลาเขาปลูกเขาก็ ปลูกตามขั้นนี้มันนี้อีบริสาล้างบริไฮตัวนี้เป็นตัวสาล้าง นะเห็นทุกขั้นทุกขั้นไป อันนี้ก็คือ ปลูกพืชแบบขั้นบันไดหรือว่าแนวคันหัวอันนี้นะ